รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Tony Hotel รีวิว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมโทนี่นะครับในรายการ Tony Hotel รีวิวทาง Channel YouTube ครับวันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรมหรูระดับห้าดาวอีกหนึ่งโรงแรมนั่นก็คือ VIE Hotel Bangkok ครับโดยจะรีวิวในส่วนของห้องพักครับบรรยากาศโดยรอบของโรงแรมแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับภายในโรงแรมกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ วันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของล็อบบี้นะครับอ่าด้านล่างครับ นี่ครับอ่าถือว่าครับล็อบบี้อาจจะไม่ใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ มีโซฟานะครับให้นั่งตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของล็อบบี้เคาน์เตอร์เช็คอินครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศห้องห้องพักกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ ครับล็อบบี้ครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น ยี่สิบสาม ครับของโรงแรม VIE Hotel Bangkok ครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมห้องดีดีลักซ์กันนะครับอ่าซึ่งวันนี้จะเป็นห้องเริ่มต้นนะครับของทางโรงแรม VIE Hotel แล้วก็จะรวมในส่วนของคลับบินิเซตด้วยครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับคลับเราด้วยครับตอนนี้ผมได้คีย์การ์ดแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมห้องพักกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ VIE Hotel Bangkok ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับของทางเดินนะครับไปห้องพักครับโซนต่างๆครับอ่า มีรูปด้วยครับตรงนี้มีรูปภาพสวยงามครับเดี๋ยวไปดูห้องกันครับ นี่ครับวันนี้ครับอ่าเป็นห้อง V Deluxe ครับนี่ครับ V Deluxe ครับอ่า ครับชั้นยี่สิบสามครับเบอร์เก้าครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปชมห้องด้านในกันนะครับ ครับ ผมฟึบเข้ามาครับอย่างที่บอกครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับอ่าอีกหนึ่งคีย์การ์ดครับก็คือใช้ในการเปิดระบบครับ ไฟครับอ่า ครับตอนนี้เข้ามาครับปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครับ โซนตู้เสื้อผ้าครับอ่านี่ครับมีรองเท้านะครับผม มีร่มนะครับอ่ามีไฟฉายครับมีไม้แขวนเสื้อให้นะครับตรงนี้ตู้เสื้อผ้าถือว่าใหญ่เลยครับมีสองตู้ครับตรงนี้ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีตู้หนึ่งเป็นตู้เซฟครับอ่านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีโซนของที่เป็นครับตรงนี้ครับโต๊ะทำงานให้นะครับตรงนี้ ครับโต๊ะทำงานนะครับอ่ามีครับเครื่องดื่มครับน้ำเปล่าให้สองขวดครับตามมาตรฐานโรงแรมนะครับแล้วก็ชากาแฟครับอ่าตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เป็นในส่วนของ อ่าชั้นวางของนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นทีวีครับ จอ แอล ซี ดี ครับจอใหญ่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นตู้เย็นครับอ่า ตู้เย็นครับนี่ครับไม่มีมินิบาร์นะครับโรงแรม V Hotel ไม่มีมินิบาร์ให้นะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศครับตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็น city view ครับ อันนี้จะเป็นวิวด้านนอกครับของโรงแรม V Hotel นะครับอ่าเป็น city view แล้วก็ไปชมในส่วนของห้องพักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง deluxe ครับซึ่งเป็นห้องเริ่มต้นครับของทางโรงแรมครับเป็นเตียง king นะครับห้องถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยครับตรงนี้ก็จะมีโทรศัพท์ครับมีโคมไฟนะครับให้นะครับ ครับแล้วก็มาดูในส่วนของอันนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกครับโอ้โหตู้เสื้อผ้ามีถึงสามตู้เลยครับโรงแรม V Hotel นะครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศภายในห้องนอนครับ ห้องอาจจะไม่ใหญ่นะครับแต่ถือว่าก็ถือว่าสวยงามครับสำหรับห้อง deluxe นะครับเป็นห้องเริ่มต้นนะครับของทางโรงแรม V Hotel ครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของโซนห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำมีอ่างครับ มีอ่างอาบน้ำแล้วก็ชุดคลุมให้นะครับตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำครับอ่างใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำจะแรงหรือเปล่าครับเราค่อยทดสอบกันนะครับตรงนี้ก็จะมีชุดคลุมอาบน้ำครับอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของแยกครับโซนเปียกโซนแห้งเลยครับนี่ก็จะเป็นครับห้องน้ำมีชักโครกแล้วก็สายชำระครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครับห้องน้ำครับอาบน้ำมี shower ครับฝักบัวธรรมดาแล้วก็ shower ใหญ่ครับอ่าตรงนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นพวก security ต่างๆครับอ่า condition แชมพูนะครับ นี่ครับอ่าถือว่าครบครันเลยครับเป็นของ V นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครับ อ่างล้างหน้าครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่ครับไดร์เป่าผมให้นะครับ ครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันครับแปรงสีฟันให้นะครับอ่าหมวกพวกอาบน้ำครับผม ก็ถือว่าครบครันครับสำหรับโรงแรม VIE Hotel ครับ Bangkok ครับ โรงแรมหรูระดับห้าดาวอีกหนึ่งโรงแรมครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาออกไปชมครับ สิ่งอำนวยความสะดวกครับ ภายในโรงแรมไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำห้องฟิตเนสครับสระว่ายน้ำที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ แล้วก็ยังมีคลับเบเนเซตด้วยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะได้ใช้คลับเบเนเซตด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ เดี๋ยวไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสิบครับ ของโรงแรม VIE Hotel Bangkok ครับ ก็จะมาดูสิ่งอำนวยความสะดวกกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮับฟิตเนสและก็สระว่ายน้ำครับ ไปติดตามชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็น V ครับสปาครับ อันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปถ่ายครับ มีห้องสปาด้วย เดี๋ยวไปชมในส่วนของสระน้ำกันครับ อันนี้จะเป็นทางไป V Pool นะครับ อันนี้ก็จะเป็น V Fitness ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศครับ ครับ V Fitness ครับ นี่ครับถือว่าสวยงามเลยตรงนี้นะครับ อ่าครับ นี่ก็จะเป็นพวก machine ฟิตเนสครับ มี machine ฟิตเนสครับ อ่าแล้วก็มีเครื่องเล่นนะครับต่างๆอันนี้ก็จะเป็นพวก weight training ครับ นี่ครับเป็น weight training นะครับ ครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพวกครับจักรยานครับอ่า แล้วก็มีในส่วนของที่เป็น machine ฟิตเนสครับ นี่ครับอ่าครับ ถือว่าอุปกรณ์ครบครันเลยครับ เป็นฟิตเนสขนาดใหญ่เลยครับตรงนี้แล้วก็จะมีห้องโยคะครับ ร้อนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับ เป็นพวก machine ฟิตเนสต่างๆครับ นี่ครับอ่าครับ ถือว่าอุปกรณ์ครบครันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของ V Pool นะครับ ก็คือเป็นสระว่ายน้ำกันนะครับ นี่ครับนี่ถือว่าอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะเลยครับ สำหรับ V Fitness ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู V Pool กันครับ เป็นส่วนของสระว่ายน้ำอย่างที่บอกครับ อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เลยครับตรงนี้ครับ อ่า จะมีนะครับ บรรยากาศด้านนอกครับ อ่า โรงแรม V นะครับ Hotel จะติดสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ราชเทวีนะครับ เดินทางสะดวกครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ V Pool กันครับสระว่ายน้ำครับ บรรยากาศถือว่าสวยงามครับ ตรงนี้นะครับ มีทางเดินครับ ครับอ่าไปดู V Pool กันครับ ในสระว่ายน้ำครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ อันนี้ก็จะเป็นพูลครับ สระว่ายน้ำของโรงแรม V Fitness ครับ Hotel Bangkok ครับ นี่ก็จะมีนะครับนี่ครับ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศ ครับโดยรวมครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ ครับบรรยากาศถือว่าสวยงามครับสำหรับ ครับสระว่ายน้ำครับ ของโรงแรม V Hotel Bangkok ครับ นี่ครับอ่าถือว่าใช้ได้เลยครับ นี่ครับ ครับผมช่วงนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารปิโนบาร์ครับของโรงแรม V Hotel Bangkok ครับจะเป็นในช่วงของ Happy Hour ครับซึ่ง Happy Hour ของโรงแรม V Hotel Bangkok จะมีแค่ช่วงเวลาเดียวครับก็คือช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงในช่วงนี้นะครับเราสามารถทานในส่วนของครับอ่าพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ได้ไม่ว่าจะเป็นครับไวน์ครับไวน์แดงไวน์ขาวเบียร์นะครับค็อกเทลครับแล้วก็น้ำผลไม้แล้วก็ยังมีอาหารทานเล่นด้วยครับเดี๋ยวจะพาไปชมรายอาหารกันครับเดี๋ยวไงไปติดตามชมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องอาหารครับ ปิโนบาร์ครับของโรงแรม V Hotel Bangkok เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันครับ ครับรายอาหารครับอันนี้ก็จะเป็นอาหารครับอ่าคาวครับนี่ครับอ่า นี่มีแฮมครับเป็นซูชิแฮมครับ นี่ครับอันนี้เป็นครับเกี๊ยวซ่าครับผมอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเค้กครับ นี่ครับมีเค้กครับอ่า ครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ ครับพวกเค้กให้ครับอันนี้ก็จะเป็นครับบรรยากาศโดยรวมครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบาร์ครับ นี่ครับทำกันสดๆเลยครับตรงนี้ นี่บรรยากาศภายในครับเดี๋ยวในช่วงนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องอาหารเช้านะครับโรงแรม V Hotel Bangkok ครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับบรรยากาศรายอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางห้องอาหารเช้าครับเดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดครับผม ที่ต่างๆครับ อันนี้จะเป็นผลไม้ครับ ครับอ่าครับ นมครับตรงนี้ครับ ดูในรายอาหาร อันนี้ก็จะเป็นพวกซีเรียลครับผม อันนี้ก็ต่างๆครับ อันนี้ก็เป็นครับ ซุ้มครับออมเล็ตครับไข่ต่างๆครับ นี่ทำกันสดๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า แฮมเบอร์เกอรี่นะครับ ครับมีวาฟเฟิลครับ มีครัวซองครับตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นขนมปังต่างๆครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นไส้กรอกครับ ไส้กรอกหมูครับแฮมครับ ไส้กรอกไก่ครับ เป็นมันฝรั่งครับผม ซุปครับ ก็จะไปดูใน นี้ครับ เป็นติ่มซำครับผม นี่ก็เป็นอาหารฮอตดิบครับ เป็นเส้นครับ เป็นผักรวมครับตรงนี้นะครับ อาหารถือว่าเยอะใช้ได้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นข้าวต้มครับ แล้วก็ไปดูในเครื่องดื่มครับ มีที่จะเป็นน้ำเปล่าครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นน้ำผลไม้ครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตไปรับประทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกัน ช่วงต่อไปของรายการนะครับ ครับผมช่วงนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวโรงแรม VIE Hotel Bangkok ครับแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามาก็จะได้รับชมก่อนใครแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะไปรีวิวโรงแรมอะไรวันนี้ก็สวัสดีครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like กด Subscribed กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ